วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ณ โรงเรียนสามพลานวิทยา อำเภอสามพลาน จังหวัดนครปฐม ชมรม To be Number One ของโรงเรียนสามพลานวิทยา จัดตั้งและดำเนินการมา แปด ปี โดยสร้างกระแสนิยม ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ผ่านสื่อและกิจกรรมต่างๆ เพื่อเปิดประสบการณ์การเรียนรู้ที่หลากหลาย และพัฒนาความสามารถที่กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก เพื่อให้สมาชิกสามารถก้าวไปสู่ความเป็นผู้นำในอนาคต อีกทั้งได้ดำเนินงานศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ซึ่งมีการให้คำปรึกษาแก่สมาชิก ทั้งเรื่องการเรียนและปัญหาชีวิตต่างๆ มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อหาทางแก้ไขกับปัญหาที่เกิดขึ้น และมีการจัดกิจกรรมให้กับสมาชิก เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของสมาชิก ทั้งนี้การน้อมนำหลักการดำเนินงานโครงการ To be Number One มาเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สนับสนุนและส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรม ที่มุ่งเน้นให้มีภูมิคุ้มกันทางด้านร่างกาย อารมณ์ สติปัญญาและสังคม โดยยึดคำขวัญ เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เปิดโอกาสให้ได้แสดงความสามารถตามความถนัดและความสนใจ มุ่งพัฒนาศักยภาพและคุณภาพชีวิตให้เป็นคนรุ่นใหม่ ที่มีความเชื่อมั่นและความภาคภูมิใจในตนเอง รวมถึงการมีจิตสาธารณะต่อส่วนรวม ชุมชนและสังคม สำหรับการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของจังหวัดนครปฐม ซึ่งมุ่งพัฒนาโครงการ สนองพระปณิธานมาตลอดระยะเวลา สิบหก ปี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้นำในการขับเคลื่อน มีองค์กรภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ร่วมสนับสนุน และมีการขยายเครือข่ายเพิ่มขึ้นทุกปี จนในปัจจุบันเป็นจังหวัด To be Number One ระดับดีเด่น มีชมรม To be Number One ที่อยู่ในระดับรักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับเพชรปีที่สองจำนวนหนึ่งแห่ง คือบริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัด ระดับมาตรฐานดีเด่น พร้อมเป็นต้นแบบ คือศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนหญิงบ้านปราณี และประเภทดีเด่นระดับภาคกลาง คือศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านอุเบกขา และจังหวัดนครปฐม มีเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One หรือ To be Number One Idol เข้าร่วมประกวดระดับภาค จำนวน สิบแปด คนในช่วง สาม ปีติดต่อกัน โอกาสนี้พระราชทานพระอนุญาตให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากสถานแรกรับเด็กและเยาวชน สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชน และเรือนจำ รวมทั้งหมด เจ็ด แห่งภายในจังหวัดนครปฐม ซึ่งเคยติดยาเสพติดและมีความมุ่งมั่นที่จะเลิกเสพอย่างถาวรเฝ้ารับพระราชทานกำลังใจและคำแนะนำเพื่อป้องกันความผิดพลาดซ้ำในกลุ่มเสี่ยงพร้อมกันนี้พระราชทานคำปรึกษาในการแก้ไขปัญหาต่างๆแก่สมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาในจังหวัดนครปฐมที่ไปเฝ้า จากนั้นทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One โครงการ To be Number One เป็นโครงการด้านการป้องกันปัญหายาเสพติดที่ดำเนินกิจกรรมในรูปแบบใหม่ที่เข้าถึงจิตวิทยาวัยรุ่น โดยใช้กิจกรรมสร้างสรรค์ที่เยาวชนสนใจเป็นเครื่องมือเข้าหากลุ่มเป้าหมายเพื่อสร้างค่านิยมไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดสร้างความมั่นใจให้เยาวชนวัยรุ่นได้รู้สึกดีกับตนเองภาคภูมิใจในตนเอง